วิดีโอนี้นะคะ มีพลังงานนะคะ หรือความรู้สึกใดที่ส่งต่อมาถึงคุณนะคะ พลังงานที่ อืม อาจจะเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ การสูญสิ้นการหายตัวไป พลังงานของการขับเคลื่อนเพื่ออาจจะแบบเหมือน ให้ หายไปแล้วอาจจะไปเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือกลับมานะคะ เพื่อที่จะ มีสิ่งที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีพลังงานเหมือนเดจาวูเกิดขึ้นนะคะ เดจาวูสิ่งที่อาจจะเป็นบทเรียนในชีวิตนะคะ ที่เกิดขึ้น เพราะนั้นดูแล้วน่าจะเป็นพลังงานดีๆนะคะ พลังงานดีๆที่เหมือนกับว่าจะให้โอกาส หรือว่าจะเป็นพลังงานในการทำให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจอะค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีอยู่ดับไป นะคะ สูญสิ้น นะคะ หรือว่าสูญเสียเพื่อที่จะเกิดทิศทางใหม่ การเริ่มต้นใหม่ พลังงานใหม่ นะคะ และพลังงานที่เหมือน อาจจะได้พบเจอหรือว่ามีสิ่งที่เข้ามากระทบหรือทำให้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนเคยเกิดขึ้น บางคนก็อาจจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ หรือได้เรียนรู้นะคะ ได้เรียนรู้ไปแล้วหรือกำลังอาจจะเหมือนได้สัมผัสว่านี่คือบทเรียนนะคะ บทเรียนที่แบบมันเกิดจากผล นะ ผลของการกระทำนะคะ เป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า มีความรู้สึกตระหนักอะค่ะ ตระหนักคิดละเอียดคิดลึกซึ้ง นะคะ แล้วก็คุณจะเห็นถึงพลังงานของความเชื่อความศรัทธานะ ความศรัทธาที่แบบ เหมือน มีให้อะค่ะ กับคนคนหนึ่งกับสิ่งสิ่งหนึ่ง ด้วย ด้วยความจงรักภักดีซื่อสัตย์จริงใจ นะคะ ให้ความสำคัญให้คุณค่า คือเหมือนเป็นพลังงานที่ถ้าเกิด มีใครสักคนอยู่ในใจเนี่ย ก็จะนึกถึงนะคะ หรือว่าคุ้นคิดแบบละเอียดมากๆ นะคะ คืออาจจะเป็นพลังงานที่แบบดื่มด่ำกับความรู้สึก การตระหนัก การพยายามเข้าถึงคุณค่าแก่นแท้ รายละเอียด ไม่เพียงผิวเผินนะคะ คิดมากก็ได้ คิดเยอะ คิดละเอียด นะคะ อาจจะรวมไปถึงสิ่งที่มันดูมีความลึกซึ้ง นะคะ ลักษณะ ละกันเนาะ พลังงาน อาจจะเป็นคนที่อาจจะส่งต่อมานะคะ พลังงานในลักษณะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเมถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนู นะคะ มังกร พลังงานที่ คือเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอนะ คนที่อาจจะเหมือน เคยได้ปิดกั้นนะคะ ปิดกั้น ปิดใจ ต่อต้านเวลาสื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบ ไม่อธิบายพูดคุยให้ชัดเจน หรือมันมีประเด็นหรือเรื่องราวที่ปิดหูปิดตาไม่อธิบายไม่พูดไม่ตอบ พลังงานของเหมือนการที่แบบ ไม่แก้ปัญหาให้ชัดอะค่ะ ว่าจะเอายังไงจะเดินหน้าหรือว่าจะอยู่ต่อ พลังงานเนี้ยคือเหมือนเป็นลักษณะที่อาจจะแบบ มีความเป็นเขาเรียกว่ารุ่มหลงหลงไหล ซึ่งอาจจะเป็น ในเชิง เอ่อที่ไม่ได้ให้ใจหรือความจริงใจ มากซะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะเป็นพลังงานที่บางคนนะคะเกี่ยวข้องกับเรือนร่างซะมากกว่า หรือเป็นพลังงานที่ ผูกมัดผูกติดกันแล้วมันยากเหลือเกินที่จะแยกออกถอนออก นะคะอาจจะด้วยพลังงานที่ทำให้รู้สึกมีเวรกรรมต่อกันได้มาพบเจอแล้วมันอาจจะมีความทุกข์เกิดขึ้น นะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นคนที่ดูมีตำแหน่งเนาะหรือพลังงานที่มีตำแหน่ง นะคะเป็นผู้นำ พลังงานของความเป็นผู้นำ นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงพอสมควรเก่งงานสายงานโดดเด่นความมีไฟมีความมั่นใจ แล้วก็รวมไปถึงพลังงานที่มีทิฐิมานะสูง นะคะอาจจะด้วยความเชื่อมั่นด้วยความที่แบบ คือมีตำแหน่งเนี่ยแหละแล้วก็ความรู้ความสามารถอะนะคะ ความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจสูง นะคะ ในหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีพลังงานที่ค่อนข้างจะแบบยึดความคิดตัวเองเป็นใหญ่ นะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะหลงตัวเองด้วยนะคะหลงตัวเอง นะคะไม่อยากจะเปิดใจรับฟังอะไรใครทั้งนั้น แล้วก็คุณจะเห็นถึงพลังงานของการพบเจอมันเหมือน เป็นสิ่งที่ต้องเข้ามาเพื่อให้ได้เรียนรู้กันนะคะโดยเฉพาะบทเรียนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณบทเรียนที่ มันเหมือนกับว่าเป็น สิ่งที่จะทำให้คุณได้เข้าใจว่า ผลของการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่วใดๆก็ตามเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นเหมือนชะตานะคะ โชคชะตาพรหมลิขิตที่กำหนดมาเพื่อให้ได้เรียนรู้นะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตนั่นแหละ ที่พอเจอกันแล้วก็ปฏิเสธได้ยาก นะคะ เจอกันแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันคือ มันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นน่ะ ระหว่างคุณกับพลังงานนั้นน่ะ มันปฏิเสธยากนะคะ อาจจะด้วยความที่มีพันธะต่อกันน่ะ ติดต่อต่อเนื่องกันมาจนถึงตอนนี้ จากอดีตจนถึงปัจจุบันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ที่ทำให้เกิด ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าการเชื่อมโยงกัน อย่างปฏิเสธได้ยากนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นน่ะนะคะ หรือขอพูดไปถึงในเรื่องจุดเริ่มต้นน่ะ บางครั้งจุดเริ่มต้นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมา มันอาจจะแบบ เหมือนหักห้ามใจไม่ได้หรือว่ามันต้องเกิดขึ้นน่ะ มัน แล้วมันอาจจะเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยคงเกิดขึ้นไปแบบจนคุณรู้สึก ถึงพลังงานที่อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว เพราะนั้นคุณจะเห็นถึงพลังงานที่ คุณจะสามารถกำหนดได้เนาะ หรือเป็นพลังงานของทิศทางอะค่ะ ของความสัมพันธ์นี้ หรือของสองพลังงานเนี่ยที่มาบรรจบกันมาเจอกันเนี่ย จะสามารถยุติหรือจบสิ้นได้นะคะ ตามแต่เลยอะ ว่าอยากจะให้จบมันก็สามารถจบได้ แต่โอเคแหละจุดเริ่มต้นมันอาจจะแบบ ไม่สามารถที่จะหักห้ามได้เนาะ แต่จุดที่จะไปต่อเนี่ย อันเนี้ยก็คือสามารถที่จะแบบหยุดแล้วพอแล้วขอเริ่มต้นใหม่ นะคะ ห่างหายจบสิ้น โอเค แค่เข้าใจในการมาพบเจอกัน เพื่อให้มีการชดใช้ต่อกัน หรือว่าเพื่อให้ได้เรียนรู้ ว่าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่มันต้องเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอ่ะ มันต้องเกิดขึ้น ก็ในเมื่อเกิดขึ้นแล้ว นะคะ หลังจากนั้นน่ะ ไม่ขอดำเนินต่อไป ไม่ขอทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อนะคะ ก็สามารถที่จะกำหนดนะคะ ชะตาหรือว่าสามารถที่จะตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ